Blade Battery ของ BYD ครับลด กระหน่ำ Summer Sale ถึง 30% การลดราคาของแบตเร็วกว่าที่คิดครับ ฉะนั้นรถ EV ที่ขายในประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะเกินล้านบาทสักคันนะในราคาต้นทุนแบบนี้นะครับ BYD ลดลงไป 30% ครับราคาในประสิทธิภาพเดิมนะคู่แข่งต่างๆในโลกนี้กลัว BYD เพราะเหตุผลนี้แหละครับ BYD สู้ขาดใจครับ ตัดราคาได้ทันทีครับ สวัสดีครับ DB ซัวเถานี่เรามาคุยเรื่องรถ EV อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวดังมากเลยครับในเรื่องเกี่ยวกับการลดราคาของแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ครับหลักราคา 500,000 เหลือ 300,000 บาท ลด กระหน่ำ Summer Sale ถึง 30% นะตอนนี้เหตุผลที่เขาลดราคาเนี่ยเพราะอะไร เราก็จะมาคุยกันวันนี้แหละครับว่าการที่ลดราคามีผลกระทบอะไรบ้าง ก่อนอื่นนี่ผมขอพูดย้อนกลับไปนิดนึงให้เข้าใจตรงกันว่าการที่ลดราคาเนี่ยเพราะเหตุผลก็คือรถ EV เนี่ยเป็นรถที่ผลิตในประเทศจีนครับแล้วนำเข้ามาขายในประเทศไทย ซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับว่ารถ EV เนี่ยได้เสียภาษีสัมปทานมิตรแค่ 2% ภาษีสัมปทานมิตรแปลว่าของฟุ่มเฟือยนะครับแต่ได้การรับการเสียภาษีแค่ 2% เทียบกับรถยนต์ ICE หรือสันดาปนี่เสีย 8% นะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบข้อหนึ่งครับ ข้อที่2ครับเขาได้เปรียบตรงที่ได้โครงการ EV 3.5 นะครับ ซึ่งเป็นการสนับสนุนโครงการของรัฐบาลให้รถ EV สนับสนุนเงิน 100,000 บาทแก่รถทุกคันครับ เป็นส่วนลดอีกต่างหากนะฮะ แต่รถที่ประกอบในประเทศที่เป็น ICE เนี่ยโดนทั้งอากรขาเข้าของชิ้นส่วนที่ไม่ผลิตในประเทศนะครับ หมายความว่าชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนของรถเก๋งนะครับ 3-40% นะครับต้องนำเข้าจากประเทศอื่นๆนะครับเพื่อมาประกอบนะฮะผลิตในประเทศไทยก็จริงครับแต่ใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยแค่ 60% ก็จะโดนภาษีสัมปทานมิตรโดนภาษีนำเข้าโดนภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรต่างๆนะฮะ มันเป็น 50% ของต้นทุนการผลิตเลยนะครับฉะนั้นการที่ EV จีนเนี่ยได้รับราคาพิเศษเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเป็นต้นทุนที่แท้จริงจากเมืองจีนครับแต่ไม่ใช่ต้นทุนที่เมืองไทยครับเพราะต้นทุนเมืองไทยก็คือต้องเสียภาษีสัมปทานมิตร 8% แต่ EV จีนได้เสียแค่ 2% ลดลงไปก็หมายความว่าต้นทุนก็ต่ำกว่านะครับ EV ครับเพราะภาษีน้อยกว่าแล้วก็ไม่มองว่าคนเสียภาษีมากก็คือรถ ICE ครับแต่ถ้าเรามองกับ Pick Up เนี่ย Pick Up นี่ก็โหดเลยครับ Pick Up นี่ยิ่งเสียภาษีน้อยเลยครับถ้าเทียบกับรถเก๋งแล้วเนี่ย Pick Up เสียภาษี 3% กับ 5% เท่านั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้การที่ได้รับการยกเว้นของ Pick Up เนี่ยทำให้ขายดีไงครับ EV ก็เลยเหมือนคล้ายๆ Pick Up ครับขายดีครับเสียแค่ 2% หลักการก็คือว่า EV เสียภาษีน้อยกว่า Pick Up ด้วยซ้ำไปเรามองว่ารถยนต์เป็นของฟุ่มเฟือย ตอนนี้มันไม่ได้เลยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีเสียภาษีสักอย่างเลยนะครับศูนย์หมดเลยนะครับเขาต้องการส่งเสริมให้คนใช้รถแล้วก็ได้สินค้าที่ดีราคาถูกจีนก็เหมือนกันครับเขาลดภาษีทุกอย่างครับให้กระตุ้นการบริโภครถยนต์ครับทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์โตขึ้นมากมายนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยสูญเสียตลาดหลายๆเรื่องออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องจักรกลต่างๆสมัยก่อนญี่ปุ่นเป็นหนึ่งนะครับตอนนี้โดนจีนกับเกาหลีแย่งไปรถยนต์ก็ มีทีท่าว่าจะโดนแบบเดียวกัน โดนจีนเกาหลีแย่งไปนะครับฮุนไดเกียก็มาแรงมากเลยครับ รถ EV จีน รถยนต์จีนก็ขึ้นมาเป็นแนวหน้าของโลกได้เร็วมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจี้ลี่ฉางอัน GAC SAC เนี่ยเรียงหน้ากระดานขึ้นมาเลยครับ อย่างรวดเร็วในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เราก็เลยมามองว่ารถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเขาแข่งขันเนี่ยมันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะว่ารถ ICE เสียภาษีแพงกว่ารถ EV และรถ EV ได้รับสนับสนุนเงินจากรัฐบาลอีก 100,000 บาทต่อคัน แล้วจะไปชนะได้ยังไงครับ จะให้เขาลดต้นทุนไปสู้กับ EV ได้ยังไงครับ ไม่มีทางเลยครับ อันนี้คือเหตุผลแรกที่เรามาคุยกันวันนี้แหละครับว่า EV ต้นทุนถูกกว่าเรื่องภาษี แล้วยังเจอดอกที่2ครับวันนี้แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เป็นต้นทุนประมาณ 40% ของรถ EV ลงราคามหาศาลเลยครับ ลงไปถึง 30-40% นะครับ สาเหตุมาจากที่เหมืองลิเธียมเริ่มลดต้นทุนนะครับ เริ่มลดราคาครับทำให้มีการทำให้เกิดลิเธียมเนี่ยท่วมตลาดครับ มันเกิดจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยครับที่มีการผลิตรถเทสลาขึ้นมาเนี่ยแรกๆมันไม่ค่อยได้ใช้เยอะแล้วครับตอนหลังๆมันใช้เยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันใช้เยอะมากนะครับ มันเกิดการที่ว่า supply มากกว่า demand เพราะเหตุผลก็คือคนเฮกันผลิตครับ เพราะว่ามันได้ราคาไงครับ ตอนนี้ลิเธียมมีส่วนเกินอยู่ในตลาด 20% ความต้องการของตลาดโลกปีนี้มันทำให้ความต้องการลดลงครับ แต่ว่า supply กลับมากขึ้นครับ มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยลดลงไป 80% นะครับ แต่ก่อนราคา 100% ลดเหลือ 80% นะ การปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วของลิเธียมทำให้ราคารถ EV ก็ลดลงตามนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้อุตสาหกรรมรถ EV ในโลกเนี่ยผลิตโดยส่วนมากผลิตที่ในจีนนะครับ ราคาลิเธียมลดลงก็ทำให้ลดราคาในจีนลงมาด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็เลยลงตามครับ เพราะว่า BYD ต้องการประกาศให้โลกรู้นะครับว่าตอนนี้ลิเธียมราคาถูก BYD ไม่รอช้าลดราคาแบตเตอรี่ให้ถูกลงไปด้วยนะฮะ EV ก็เลยทำให้มันมีราคาต่ำลงไปอีกในเรื่องต้นทุนการผลิตนะฮะ แล้วก็ทำให้ราคาขายมันลงมาอีก ตอนนี้เรามีสงครามราคาของรถ EV ครับ และยังมีสงครามราคาของแบตเตอรี่อีกมันก็เลยทำให้กระหน่ำซ้ำเติมว่าอนาคตเนี่ยเราจะเห็นราคารถ EV ถูกกว่า ICE แน่นอนครับ เรามาดูราคา Blade Battery ของ BYD ที่ปรับลดลงนิดนึงไหมครับ โมเดล Atto 3เนี่ยครับ สมัยก่อนเนี่ยราคาอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทนะฮะ ตอนนี้ลดเหลือ 300,000 กว่าบาท ตัวเลขกลมๆก็คือ 520,000 ลดเหลือ 320,000 ลดไป 200,000 ครับ อันนี้ถ้าเราเทียบกิโลวัตต์ก็คือ 50 กิโลวัตต์อาวส์ ถ้าเราลองวัดที่ 50 กิโลวัตต์อาวเป็นมาตรฐานของรถเนี่ยครับ มันจะตกประมาณ 1 กิโลวัตต์อาวประมาณ 200 ดอลลาร์หรือ 7,000 บาท หรือ 6-7,000 บาท แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเรามามองรุ่น BYD Seal เนี่ยมันมีกิโลวัตต์ประมาณ 62 กิโลวัตต์ แล้วมีรุ่น Long Range ประมาณ 78 กิโลวัตต์เนี่ยมันราคาประมาณ 4-5 แสนบาท ถ้าหารตัวเลขเฉลี่ยกลมๆออกมาแล้วมันตกประมาณ 1 กิโลวัตต์ 6-7,000 บาท โดยเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ก็ตีว่า 200 ดอลลาร์นะฮะ ฉะนั้นการที่มี ราคาแบตเตอรี่ 1 กิโลวัตต์อาวประมาณ 200 ดอลลาร์หรือ 7,000 บาทเนี่ยเป็นราคาที่ถูกมากครับ เพราะสมัยก่อนนี่มัน 300 ดอลลาร์นะครับ ชัดเจนมากครับ ตัวเลขกลมๆ ง่ายๆ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลย 1 กิโลวัตต์อาวสมัยก่อน 300 ดอลลาร์ ตอนนี้ 1 กิโลวัตต์อาวเหลือ 200 ดอลลาร์ นี่คือราคาที่หายไป 3-40% ที่แบตเตอรี่ลดราคาลงมา เรามาดูแลราคาแร่ลิเธียมหน่อยไหมครับ เพื่อให้ความเข้าใจตรงกันว่าราคามันลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาลดถึง 80% เรามองราคาที่พฤศจิกาปี 2022 600,000 หยวนต่อตันครับ 3 ล้านบาทต่อตันนะครับ พอมันเป็นมกราปี 2023 เหลือ 500,000 หยวนครับ เหลือ2 ล้าน5ครับบาทครับ ตุลา 2023 เหลือ 150,000ครับ เหลือ 150,000 หยวนก็ประมาณ 750,000 บาทครับ มามกราปีนี้ครับ 2024 ครับ เหลือแสนหยวนครับ เหลือ 500,000 บาทครับ เชื่อไหมครับ <laughs> ตอนนี้ราคาก็ประมาณนี้นะครับ 500,000 บาทต่อตันนะฮะ จาก 3 ล้าน <laughs> จาก 3 ล้านเหลือ 500,000 ภายใน 2 ปีครับ 3 ล้านเหลือ 500,000 ภายใน 2 ปีจำตัวเลขแม่นๆนะครับทำให้เรารู้ว่าลิเธียมดิบก่อนที่จะเอามาผลิต EV เนี่ยมันจะมีราคาที่ค่อนข้างจะนิ่งแหละครับตอนนี้ นิ่งก็คือประมาณ 100,000 แต่เขาคาดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่มันจะลงไปเหลือ 75,000 เหมือนอดีตที่ผ่านมาปี 2019 คือที่ถูกที่สุดนะฮะเมื่อ 5 ปีที่แล้วเอาราคาถูกที่สุดเลยนะครับ 5 ปีที่แล้วที่ผลิตออกมาเนี่ย 35,000 หยวนแสนกว่าบาทเองนะครับ ถูกมากเลยครับ ถูกกับเป็น 20 เท่าของราคาสูงสุดเลยนะครับแปลว่าแร่ลิเธียมนี่เป็นราคาที่น่ากลัวมาก เพิ่มเป็น 10-20 เท่าเลยนะครับ แต่ถ้ามองโดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันน่าจะไม่หนี 100,000 หยวนหรือ 500,000 บาทต่อตัน ราคานี้มันสะท้อนถึง 200 ดอลลาร์หรือ 7,000 บาทต่อกิโลวัตต์อาวนะฮะ ฉะนั้นรถ EV ที่ขายในประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะเกินล้านบาทสักคันนะในราคาต้นทุนแบบนี้นะครับออโต้3เนี่ยตีว่าไม่น่าเกินล้านบาทนะฮะแล้วก็รถที่มันเป็นรถที่มันเล็กลงไปก็อาจจะ 500,000 บาทเองนะครับราคานี้สู้ ICE ได้สบายนะครับไม่มีทางที่จะราคามากกว่านี้แล้วครับถ้าลิเธียมราคาขนาดนี้เนี่ยความต้องการลิเธียมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารนะครับแต่ว่าเหมืองต่างๆในโลกนี้ก็เปิดขึ้นอย่างมโหฬารครับอันดับหนึ่งก็คือในจีนครับเมืองลิเธียมอันดับ2ในออสเตรเลียครับที่เป็นแหล่งผลิตลิเธียมขนาดเยอะๆนะฮะที่ในโลกผมเคยพูดถึงแร่ลิเธียมในคลิปที่ก่อนมาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตามไปด้วยเปรูอย่างเงี้ยนะฮะ เวเนซุเอลาแบบนี้นะครับก็จะมีแหล่งแร่ที่เป็นแร่ลิเธียมในอเมริกาใต้นะฮะเราก็เลยมามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ความต้องการแร่ลิเธียมมันได้ไม่ได้มากขึ้นเหมือนสมัยก่อนคือมันไม่ได้เติบโตมหาศาลเหมือนสมัยก่อนนะมันมีอัตราลดลงครับเพราะเหตุผลอะไรครับเพราะว่าการใช้แร่ลิเธียมตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวนะและแหล่งผลิตแร่ลิเธียมต่างๆก็ผลิตเต็มกำลังครับโดยเฉพาะรถไฮบริดครับตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แร่ลิเธียมนะใช้นิกเกิลแต่ก็มีการใช้แร่ลิเธียมในรถของ PHEV กับไฮบริดของจีนก็มีการใช้แร่ลิเธียมอยู่นะครับเขาว่าแร่ลิเธียมอาจจะกลับไปที่ตันละ 50,000 หยวนก็ได้นะครับเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามัน ไม่คาดหวังครับแต่ว่าเป็นไปได้จากแสนหยวนเหลือ 50,000 หยวนตอนนั้นอ่ะสมมติว่ามันลดราคาไปจริงๆเหลือ 50,000 หยวนต่อตันเนี่ยแบตเตอรี่ BYD ที่ราคาแสนกว่าๆเนี่ยจะลดเหลือแค่แสนกว่าๆเองอ่ะยกตัวอย่างเช่นรถ60 กิโลวัตต์อาวเนี่ยราคาแบตจะเหลือแค่ 200,000 บาทอ่ะโอ้โห 200,000 บาทนี่มันเป็นต้นทุน 40% ใช่ไหมฮะฉะนั้นรถยนต์ก็เหลือ 600,000 นะฮะตัวรถยนต์ก็คือ 600,000 ก็ลดออโต้3อย่างเงี้ย 600,000 บาทอย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันเร้าใจไหมนะครับราคาออโต้3หรือ 600,000 รถอื่นไม่ต้องขายแล้วครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะเขาบอกว่ามันไม่เป็นไปได้ฉะนั้นลิเธียมมันจะต้องมาประมาณ 100,000 หยวนราคานี้แน่นอน 100,000 หยวนหรือ 500,000 บาทต่อตันถ้ามันอยู่ที่ 100,000 หยวนหรือ 500,000 บาท มันก็คิดว่าง่ายๆก็คือว่า น่าจะประมาณสัก 900,000 8-9 แสนออโต้3นะฮะก็ถูกมากแล้วครับ 8-9 แสนนะมันก็จริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นประมาณ ถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วครับนะถ้าเรามองว่าสมัยก่อนมันมาเมืองไทยใหม่ๆมัน 1.2 ล้านนะครับตอนนี้เหลือ 900,000 ก็ว่าบ้าแล้วนะครับตอนนี้ถ้ามันเหลือ 600,000 นี่ก็ไม่ต้องขายกันแล้วครับรถ ICE เพราะงั้นอยู่โดยประเมินก็คือ 900,000 บาทนี่แหละครับคือราคาที่มันมาตรฐานมันคงไม่ oversupply ถูกไปกว่านี้ได้แล้วครับเราก็เลยมามองอีกมุมหนึ่งว่าการลดราคาแบตครั้งนี้มันเป็นการส่งสัญญาณให้คู่แข่งรายอื่นให้ทราบว่าตอนนี้ BYD เอาจริงครับต้นทุนลดก็ลดราคาแบตเตอรี่ทันทีครับการส่งสารไปถึงผู้ประกอบการ EV รายอื่นในญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาเกาหลีว่า BYD พร้อมจะฟันราคาพร้อมจะสร้างสงครามราคาครับการลดราคารถ ในอนาคตอันใกล้นี้จะตามมาครับ 5% 10% 20% ต้องมีแน่นอนครับว่าต้นทุน EV มันลดลงใช่ไหมฮะราคารถยนต์ควรจะลดลงตามนะครับก็หนาวกันไปเหน็บกันไปทั่วกันนะครับว่าการใช้รถ EV ในโลกนี้มันไม่ใช่แค่มีแค่ BEV ครับมันมี HEV PHEV ซึ่งต้องกลับมาใช้ลิเธียมแน่นอนเพราะอนาคต ลิเธียมมันมีแต่โอกาสถูกลงถูกลงครับตอนนี้เขาใช้นิกเกิลอยู่เนี่ยมันแพงฉะนั้นการนี้รถ HEV ใช้นิกเกิลไม่คุ้มแล้วก็มาใช้ลิเธียมจะถูกลงครับการลดราคาของแบตเร็วกว่าที่คิดครับคือสมัยก่อนเขาพยากรณ์ไว้ว่ามันใช้เวลา5ปีที่จะลดราคาลงจนถึงระดับนี้นะครับแต่ว่ามันใช้แค่2ปีเองเหลือแค่แสนหยวน 500,000 บาทต่อตันเนี่ยมันเร็วจริงๆ BYD ลดลงไป 30% ครับราคาในประสิทธิภาพเดิมนะฮะฉะนั้นเราลองคิดสิฮะว่าถ้าเกิดว่าอนาคตแบตเตอรี่มันถูกขนาดนี้เขาอาจจะเพิ่ม long range ขึ้นไปเป็นขนาดระยะทางโดยใช้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเป็น75กิโลวัตต์90กิโลวัตต์อะไรประมาณนั้นคือถ้าให้มองให้มาตรฐานนะครับ50กิโลวัตต์นี่คือมาตรฐานปัจจุบันมันวิ่งได้ประมาณ 400-500 กิโลแต่ถ้าเพิ่มแบตเตอรี่มาเป็น75กิโลวัตต์เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น700กิโลถ้าเพิ่มเป็น100กิโลวัตต์มันจะได้เป็น 1,000 กิโลฉะนั้นเราก็เลยมองสิ่งที่เกิดขึ้นว่าราคารถมันจะไม่เพิ่มมากนักเพราะแบตมันถูกนะครับ การเพิ่มแบตเตอรี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้ระยะทางมันเพิ่มขึ้นนะแต่ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการใช้แบตเตอรี่เยอะๆ มันก็ทำให้รถหนักนะครับ ผมว่าราคาพวกนี้มันคงจะต้องอั้นกันอยู่ที่ 6-70 ฮะน้ำหนักแบตเตอรี่มันก็ไม่เยอะเกินไปนะฮะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงเกินไปนะฮะตอนนี้มันอยู่ที่อั้นอยู่ที่ 4-50 ก็เพิ่มอัปเกรดขึ้นมาเป็น 5-60 มันก็จะคุ้มค่าในการที่จะแบกน้ำหนัก และจะคุ้มค่าในการเดินทางระยะ 500-600 กิโลเมตรนะฮะแล้วราคามันก็ยังไม่เกินล้านอยู่ดี อันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าคู่แข่งต่างๆในโลกนี้กลัว BYD เพราะเหตุผลนี้แหละครับ BYD สู้ขาดใจครับ ตัดราคาได้ทันทีครับเทสลาที่ว่าเก่งๆนี่ก็ไม่สามารถลดต้นทุนได้ดี เพราะเหตุผลก็คือว่าเขาไม่ใช่บริษัทแบตเตอรี่เทสลาจะเปิดราคาตัดราคาในจีน หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับราคาแบตเตอรี่เหมือนกันนะฮะอย่าลืมนะว่ารถเทสลาก็ใช้แบตเตอรี่จีนจากบริษัท CATL นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทคู่แข่งของ BYD นั่นแหละครับฉะนั้นการที่เขาจะตัดราคาได้ก็ต้องรอบริษัท CATL ลดราคาแบตเตอรี่ลงมานะครับก็เรามาฟังแล้วมาลองชมกันต่อไปครับว่าสงครามราคาในเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลุกลามไปทั่วไหมเพราะเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการลดราคาแบตเตอรี่ขึ้นมา โดยไม่มีปี่มีขลุ่ย เพราะเหตุผลก็คือต้นทุนมันลดลง BYD เปิดสงครามราคาแล้วครับลดราคาแบตเตอรี่มา 30% ครับเราก็คงได้ติดตามต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ครับขอบพระคุณและสวัสดีนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร